อร่อยมากมาย ในการกินนี่ อยู่เพราะเรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็มีความสุขแล้ว เนาะในการคิดแบบนั้น
หมูยอค่ะ แล้วก็ ปลาทูทอดปลาทูสดทอดนะคะ คลิปการไม่มีอะไรต่อไปนี้จะมี
อิ่มนอนหลับสบายสบาย ปัญหามันมาได้มันก็ออกไปได้
คลิปกินทีไรการยาวทุกทีเลย
มองไม่เห็นเลยว่าได้กี่นาทีมันอยู่ไกล <laughs> ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนในการสนับสนุน มันมีความสุขในแบบของเรา ฉันคำใหญ่ๆโตๆ อยู่เฉยๆ ไม่มีอะไร จะตังมันไปได้มันก็มาได้ อยู่เฉยๆ ไม่มีอะไร จะตังมันไปได้มันก็มาได้ <laughs> หมูยอนี่อร่อย หลานๆไม่ชอบย่ามากิน ส่วน คุณเหมียวก็พักสายตา ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ
หมูยอค่ะ แล้วก็ ปลาทูทอดปลาทูสดทอดนะคะ คลิปการไม่มีอะไรต่อไปนี้จะมี
กินอิ่มนอนหลับพอ ไม่มีอะไรมาก การทำคลิปเหมือนกัน ใครจะดูไหมทุกอย่างมีทางแก้ไข เรา กินให้อิ่มน้ำสำราญ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มจะหย่อน อืมมีการเป็นนะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้ม
มาจากเพื่อนๆมากินข้าวเที่ยงกัน เลยเที่ยงแล้วนะ สุขภาพเราต้องมาก่อน การมี
ฉันคำใหญ่ๆโตๆ ทุกอย่างมีทางแก้ไข เรา กินให้อิ่มน้ำสำราญ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มจะหย่อน อืมมีการเป็นนะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้ม อร่อยมากมาย ในการกินนี่ ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ ดูไม่ว่า ขอให้เราได้ถ่ายทำลงไปถ่ายทอด เราไม่ได้ไปว่าใครเราอยู่ในช่องของเรา กินก็กินในพื้นที่ของเรา อยู่เรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเราก็มีความสุขแล้ว เนาะในการคิดแบบนั้นนะ คลิปกินทีไรการยาวทุกทีเลย เนาะมองไม่เห็นเลยว่าได้กี่นาทีมันอยู่ไกล <laughs> ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนในการสนับสนุน อยู่เฉยๆไม่มีอะไร สตางค์มันไปได้มันก็มาได้อิ่มนอนหลับสบายสบาย ปัญหามันมาได้มันก็ออกไปได้ ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ หมูยอนี่อร่อย หลานไม่ชอบย่ามากิน อยู่เรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเราก็มีความสุขแล้ว เนาะในการคิดแบบนั้นเดี๋ยวมาดูการกินข้าวนะคะ มากินด้วยกันนะคะอิ่มอร่อยสบายท้องค่ะ
หมูยอค่ะ แล้วก็ ปลาทูทอดปลาทูสดทอดนะคะ คลิปการไม่มีอะไรต่อไปนี้จะมีแต่
เพราะฉะนั้นแล้ว กินให้มีความสุขก็พอ อืม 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 มันมีความสุขในแบบของเราใช่ มันไปเที่ยวเดือนหนึ่งแล้วมันก็กลับมา เดือนที่สองก็กลับมาอยู่ดี ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ ใช่ มันไปเที่ยวเดือนหนึ่งแล้วมันก็กลับมา เดือนที่สองก็กลับมาอยู่ดี การไม่ได้กินยาบำรุงนะ เพื่อนๆจะหาว่าการกินยาบำรุงทำไมกินข้าวอร่อยแค่ คือหนึ่งละ เราไม่ได้คิดอะไร กินอิ่มนอนหลับสบายสบาย ปัญหามันมาได้มันก็ออกไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว กินให้มีความสุขก็พอ อืม อืม อืม
คิดกินแล้วก็กิน พอเรากินแล้วเรามีความสุข
อืม เนาะอิ่มนอนหลับสบายสบาย ปัญหามันมาได้มันก็ออกไปได้ อืม
ใช้มือหยุบเลย
หมูยอคำใหญ่ๆ หมูยอนี่อร่อย หลานๆไม่ชอบย่ามากิน คลิปกินทีไรอาการยาวทุกทีเลย มองไม่เห็นเลยว่าได้กี่นาทีมันอยู่ไกล ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนในการสนับสนุนอิ่มนอนหลับพอ ไม่มีอะไรมาก คลิปกินทีไรอาการยาวทุกทีเลย มองไม่เห็นเลยว่าได้กี่นาทีมันอยู่ไกล ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนในการสนับสนุน อยู่เฉยๆไม่มีอะไรหรอก จะตังมันไปได้มันก็มาได้อิ่มนอนหลับพอ ไม่มีอะไรมาก กินให้อิ่มหนำสำราญ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มจะหย่อน อืมการเป็นนะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้ม หมูยอนี่อร่อย หลานๆไม่ชอบย่ามากิน คลิปกินทีไรอาการยาวทุกทีเลย มองไม่เห็นเลยว่าได้กี่นาทีมันอยู่ไกล ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เพื่อนในการสนับสนุน ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นแล้ว กินให้มีความสุขก็พอ อืม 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 สิ้นเดือนเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมมีค่าใช้จ่ายเยอะนะบอกก่อนนะ เคยทำไม่เคยทุกข์ไม่เคยร้อน สิ้นเดือนเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมมีค่าใช้จ่ายเยอะนะบอกก่อนนะ เคยทำไม่เคยทุกข์ไม่เคยร้อน
หมูยอค่ะ แล้วก็ ปลาทูทอดปลาทูสดทอดนะคะ คลิปการไม่มีอะไรต่อไปนี้จะมีแต่
อยู่เรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเราก็มีความสุขแล้ว เนาะแต่การคิดแบบนั้นคือเพราะเรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็มีความสุขแล้ว เนาะแต่การคิดแบบนั้น ใช้มือหยุบเลย หมูยอคำใหญ่ๆ คือเพราะเรามีความสุขในแบบของเรา เราไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็มีความสุขแล้ว เนาะแต่การคิดแบบนั้น <laughs> สิ้นเดือนเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมมีค่าใช้จ่ายเยอะนะบอก